ไม่อยากเป็นภาระใคร เกษียณแล้วทำสิ่งนี้ มีคุณค่าจนลูกหลานทึ่ง คุณกังวลไหมคะว่า ในวันที่เกษียณไปแล้ว คุณจะกลายเป็นภาระของลูกหลาน วันนี้เรามีเคล็ดลับที่จะเปลี่ยนความกังวล ให้เป็นคุณค่าที่คุณสร้างได้เอง มีความสุข มีประโยชน์ แถมลูกหลานยังต้องทึ่งในตัวคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องวิถีธรรมนำทางค่ะ ช่องที่จะพาคุณค้นพบเส้นทางแห่งความสุขและความสงบจากภายในค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาพูดคุยในประเด็นที่สำคัญและละเอียดอ่อนสำหรับใครหลายคนที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หรืออาจจะเกษียณแล้ว นั่นคือความรู้สึกที่ไม่อยากเป็นภาระของใคร ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือคนรอบข้างค่ะ ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่า ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากความรักและความปรารถนาดีที่เรามีต่อคนในครอบครัว เราไม่อยากให้ลูกหลานต้องมาเดือดร้อนเพราะเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าต้องมาแบกรับภาระของเรา แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกเคว้งคว้าง หรือไร้จุดหมาย เมื่อชีวิตประจำวันที่เคยมีแบบแผนเปลี่ยนไป แต่ดิฉันอยากจะบอกทุกท่านว่า วัยเกษียณไม่ใช่จุดจบของคุณค่านะคะ ตรงกันข้ามค่ะ นี่คือโอกาสทองที่เราจะค้นพบคุณค่าใหม่ๆ ในตัวเอง สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น และมีความสุขสงบได้อย่างแท้จริง จนลูกหลานต้องหันมามองด้วยความชื่นชมและความทึ่งเลยทีเดียวค่ะ วันนี้วิถีธรรมนำทาง ขอชวนทุกท่านมาเปิดใจ ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณทำได้เมื่อเกษียณ เพื่อให้คุณมีคุณค่าและความสุขในแบบของคุณเองค่ะ 1. เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ เติมไฟให้สมองไม่มีวันเฉา สิ่งแรกที่คุณทำได้ และจะทำให้คุณมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คือการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ หลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น การเรียนรู้ก็ควรจะหยุดลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สมองของเราก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ ยิ่งใช้งานยิ่งฝึกฝน ก็ยิ่งแข็งแรงและมีประสิทธิภาพ คุณอาจจะเคยมีความฝันที่อยากจะทำในวัยหนุ่มสาว แต่ไม่มีโอกาสใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ คือเวลาของคุณแล้ว ลองนึกดูสิคะว่า คุณอยากเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้าง อยากเรียนภาษาต่างประเทศที่ไม่เคยได้เรียนไหมคะ เพื่อจะได้ไปท่องเที่ยวอย่างมั่นใจ อยากฝึกเล่นดนตรีสักชิ้น เช่น เปียโน หรืออูคูเลเล่ ที่จะช่วยผ่อนคลายจิตใจ อยากลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ เพื่อเชื่อมต่อกับโลกและลูกหลาน หรือแม้กระทั่ง เรียนรู้ธรรมะอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อความเข้าใจชีวิตที่ถ่องแท้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงแต่จะทำให้สมองของคุณกระปรี้กระเปร่าเท่านั้นนะคะ ยังช่วยสร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง และที่สำคัญคือ คุณจะไม่มีเวลาให้ความเหงาเข้ามาเกาะกลุ่มใจได้เลยค่ะ ลูกหลานของคุณจะเห็นถึงพลังและความมุ่งมั่นในตัวคุณ และจะทึ่งว่าคุณยังคงเป็นผู้ที่เรียนรู้และเติบโตได้ไม่สิ้นสุดค่ะ 2. แบ่งปันประสบการณ์ มรดกแห่งปัญญาที่ไร้ค่าประมาณ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณได้สั่งสมประสบการณ์และความรู้มากมายค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือมรดกอันล้ำค่าที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยเงินทอง อย่าเก็บประสบการณ์ชีวิตอันมีค่าของคุณไว้กับตัวคนเดียวนะคะ แบ่งปันมันให้กับผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหาแสงสว่างและคำแนะนำในการดำเนินชีวิต คุณอาจจะเล่าเรื่องราวในอดีต อุปสรรคที่คุณเคยผ่านมา และวิธีที่คุณเอาชนะมันได้ หรือแบ่งปันเคล็ดลับในการใช้ชีวิต การทำงาน การแก้ปัญหา หรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพ การเป็นผู้ให้ในเรื่องของปัญญาและประสบการณ์ จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอย่างยิ่ง คุณกำลังสร้างคุณูปการให้กับสังคม และวางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับคนรุ่นต่อไป ลูกหลานจะมองคุณด้วยความเคารพและความรัก ไม่ใช่ในฐานะภาระ แต่เป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา ที่พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้ไม่มีวันหมดค่ะ 3. ทำประโยชน์ให้สังคม พลังเล็กๆที่สร้างโลกใบใหญ่ อย่าคิดว่าคุณไม่สามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้แล้วนะคะ ในวัยเกษียณนี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาที่เรามีอิสระที่สุด ที่จะทำในสิ่งที่ใจเราปรารถนา เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คุณอาจจะลองมองหากิจกรรมจิตอาสาที่คุณสนใจ เช่น เป็นอาสาสมัครในโรงพยาบาล วัด หรือบ้านพักคนชรา สอนหนังสือหรือถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ หรือคนด้อยโอกาส เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งปลูกต้นไม้ ดูแลสิ่งแวดล้อมรอบบ้านและชุมชนค่ะ การทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าแค่อยู่ไปวันๆค่ะ คุณจะได้รับความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้จากการให้ และยังได้สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับผู้คนที่ดี สิ่งนี้จะช่วยลดความเหงา และเติมเต็มชีวิตคุณด้วยความเบิกบานใจ จนลูกหลานและคนรอบข้าง ต้องชื่นชมในความมุ่งมั่นของคุณ 4. ดูแลสุขภาพกายและใจ รากฐานแห่งความสุขที่ยั่งยืน ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นคือการดูแลสุขภาพกายและใจของคุณให้แข็งแรงอยู่เสมอ การเป็นภาระส่วนใหญ่มักจะเกิดจากปัญหาสุขภาพค่ะ ถ้าเราสามารถดูแลตัวเองได้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจได้มากที่สุด เราก็จะลดโอกาสที่จะต้องพึ่งพาผู้อื่นลงไปได้มากค่ะสำหรับสุขภาพกาย ออกกำลังกายเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น การเดิน โยคะ หรือไทเก๊ก เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วน หลีกเลี่ยงของหวานและของทอด พักผ่อนให้เพียงพอ ไปพบแพทย์ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับสุขภาพใจ ฝึกเจริญสติหรือนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบและไม่ฟุ้งซ่าน อ่านหนังสือธรรมะ หรือฟังบรรยายธรรมะเพื่อเป็นอาหารใจ รู้จักปล่อยวาง ความคิดและความกังวลที่ไม่จำเป็นค่ะทำกิจกรรมที่คุณมีความสุขและเพลิดเพลิน การที่คุณดูแลตัวเองได้ดี จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขด้วยตัวเอง และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุด สิ่งนี้จะทำให้ลูกหลานเบาใจ และภูมิใจในตัวคุณ ที่ยังคงมีพลังและความเข้มแข็ง ทั้งกายและใจค่ะ 5. อยู่กับปัจจุบันด้วยความสุข ไม่เสียดายอดีต ไม่กังวลอนาคต และข้อสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญของธรรมะเปลี่ยนใจ คือการอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความสุขค่ะ หลายครั้งที่ความกังวลเรื่องการเป็นภาระ หรือความกลัวการอยู่คนเดียว มันเกิดขึ้นจากใจของเราที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราอาจจะเสียดายอดีตที่รุ่งโรง หรือกังวลถึงอนาคตที่เราควบคุมไม่ได้ วัยเกษียณคือช่วงเวลาที่เรามีอิสระที่จะเลือกที่จะมีความสุขได้ในทุกๆวันค่ะ ลองชื่นชมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ รอบตัวในขณะนี้ดูสิคะ เช่น การได้จิบกาแฟอุ่นๆยามเช้า การได้ยินเสียงนกร้อง การได้มองดูต้นไม้ใบหญ้าเจริญเติบโต การได้อ่านหนังสือเล่มโปรด การได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าน อย่างออกรส ทุกวินาทีของปัจจุบัน คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามีค่ะ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันด้วยความสุขและความสงบ เราจะพบว่า คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ หรือมีใครมาดูแลเราหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราที่เบิกบานและพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ สิ่งนี้จะทำให้ลูกหลานอุ่นใจที่เห็นคุณมีความสุขด้วยตัวเอง และยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเขา ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและความสุขในทุกช่วงวัยค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจและมีมุมมองใหม่ว่า วัยเกษียณคือบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความงดงามที่รอให้คุณค้นพบนะคะ อย่าปล่อยให้ความกังวลเรื่องการเป็นภาระมาบดบัง คุณค่าและศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของคุณเลยค่ะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจและนำ5ธรรมะเปลี่ยนใจ ที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ไปปรับใช้ ดิฉันเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่า คุณจะสามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่าง
มีความสุข มีคุณค่า
และเป็นที่ภาคภูมิใจของลูกหลาน และคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนค่ะ วิถีธรรมนำทางหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้ทุกท่าน พบกับความสุขสงบที่ยั่งยืนในทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจ โปรดกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกนี้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องวิถีธรรมนำทาง เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสุขและความสงบได้ในทุกๆวัน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าคุณมีเคล็ดลับอะไรในการสร้างคุณค่าให้ตัวเองเมื่อเกษียณบ้าง เรายินดีรับฟังค่ะ